สวัสดีครับทุกคนเดี๋ยวผมจะมาเริ่มเฉลยกิจกรรมของแอดมินดิวนะฮะแจ
ใช่ค่ะ
กกล่องอากอน5กล่องนะฮะของแอดมินดิวก็คือจะมีกติกาคือให้สุ่ม ให้แชร์ไลค์และแชร์เพจและรูปนะฮะก็ผมจะมาเริ่มสุ่ม5คนและรายชื่อ200กว่าคนก็ได้มาอยู่ในนี้หมดแล้วนะฮะก็คือผมไม่ได้ก๊อปชื่อเองแอดมินดิวก๊อปชื่อแล้วส่งมาให้ทาง message แล้วผมก็เอามาใส่โปรแกรมอีกทีนะฮะก็ผมจะเริ่มสุ่ม5คนและตอนนี้ผมจะสุ่มกับแอดมินเอนะฮะแอดมินเออยู่ที่นี่นะฮะแอดมินเอแซแอดมินเอแซ กดฮะกดสุ่ม และคนที่1ได้แก่ คนนี้นะฮะ เอาเอเอากดสุ่ม และคนที่2ก็ได้กับคนนี้เอ๊ะกดสุ่มอีก กด และคนสุดท้ายนะฮะ ได้แก่ นี่นะฮะก็คือ1 2 3 4 5 5 คนนี้นะฮะ ให้มายืนยันที่เพจนะฮะส่งข้อความมาทางเพจนะฮะและบอกชื่อในเกมมาด้วยนะ ภายในวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้หากไม่ส่งชื่อในเกมมาหรือไม่มายืนยันอะไรนะฮะก็จะตัดสิทธิ์ นะฮะแล้วก็จะไม่ได้ <laughs> โอเค ขอบคุณที่รับชมบ๊ายบาย